สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้จะมาทำตามสัญญานะครับ ก็คือจะมาตีบวกเคียวนะครับ ก็จะมาทำตามสัญญานะครับ โอ้โห โคตรลื่นเลย ใช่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  ทั้งเน็ตช้าทั้งลื่นเลยเนี่ย เฮ้ย ว้า เอาละเมื่อกี้ผมขออภัยด้วยครับ เกมแหลกเกินโอเคนะครับ ก็จะมาดู damage ของมันเลยนะครับ มา skill ฟันนะ เอาเอาเอา เน็ตไปแล้วไปเลย สองพันห้า โอเคครับสองพันห้า skill ฟันสองพันห้า มาดู skill แรกก่อนฟุบ สี่พันสี่ร้อยโอ้โหสี่พันสี่ร้อยคนดู เอาเอาเอา จุบ เห็นไหมสองพันห้า skill สอง skill หนึ่งเนี่ย สี่พันสี่ร้อย อ่ะดู skill สองปุ๊บ ปุ๊บ ปุ่ม อันนี้ก็สี่พันหนึ่งร้อยหรอ skill สองไม่แรงเท่า skill หนึ่งนะครับ มาเรามาตีบวกกันดีกว่า ก็จะใช้กระดูกอยู่แปดร้อยเศษเหล็กยี่สิบห้าลูกบอลไฟก็แปด หาง่ายทั้งหมดเลยครับไม่หายากครับ กดคราฟเลย เออ ตอนนี้มาเราไปดู damage กัน เอา มามามา ขออภัยที่มันแหลกด้วยนะครับ สองพันเจ็ดร้อยโอ้ เมื่อกี้สองพันห้าร้อยนะ ดู skill หนึ่ง ปึ๊บ โอ้สี่พันแปดตอนแรกสี่พันสี่ร้อยนะ มาดู skill สองกัน สี่พันสี่ร้อยเมื่อกี้เท่าไหร่วะสี่พันหนึ่งร้อยใช่ปะเมื่อกี้เนี่ย มาลองดูใหม่อีกรอบ มา ปึ๊บ ตูมสี่พันห้าร้อย โอเคนะครับก็ เราไป ก็สำหรับเคียวก็มีเพียงเท่านี้ครับก็มารีวิวตามสัญญานะครับต่อไปก็เป็นดาบเซเบอร์นะครับจะเป็นดาบสุดท้ายที่ผมจะตีบวกนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ ไม่มีอะไรมากนะครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย